สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ กับหัวข้อที่ว่าวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องการงานนะคะสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ประจำเดือนพฤษภาคม สองห้าหกสาม นะคะ ว่าการงานของเราอ่ะเดือนนี้จะไปในทิศทางไหนนะคะ ว่าไพ่เขาจะบอกอะไรเราบ้างแล้วเรามาลองดูกันนะแนนจะทำเป็นสองช้อยก็คือสำหรับผู้ที่หางานตกงานอยู่นะคะ แล้วก็ผู้ที่มีงานอยู่แล้วนะคะ ว่าสถานการณ์จะเป็นไปยังไงนะคะสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะ ดูซิหางานอยู่ว่าเป็นยังไงนะคะ จะได้งานไหมนะคะ เดือนนี้คนที่รองานอยู่นะไพ่ก็จะบอกอะไรเราบ้างนะโอเค ไพ่ใบแรก ห้าคทา หกเหรียญ ห้าดาบ เจ็ดดาบ คือ คือไพ่เรียงกันเลยอะ <laughs> มีทุก คือ คือมีทุกอย่างเลย มีไม้ มีเหรียญ มีดาบ มีถ้วยอะค่ะ คือมาครบเลยอะ มาเต็มเลยอะ สำหรับผู้ที่ตกงานนะคะ คือมันเป็นการเปิดไพ่ซึ่งแบบว่าสวยงามมากนะ เรียงตัวกันเลยอะ การงานนะคะสำหรับผู้ที่ว่างงานตกงานอยู่นะสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ มองว่ามันได้ไพ่ห้าคทานะคะ คือต้นเดือนนี้มองว่าจะจะไม่ค่อยไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่นะ คือมันเป็นไม่ค่อยราบรื่นน่ะ คือทำอะไรก็มีปัญหา ทำอะไรก็ผิดพลาดอ่ะ ขัดแย้ง ไปสมัครงานก็เอออาจจะไม่ถูกโฉลกกับเพื่อนร่วมงาน เจ้านาย คือเห็นปุ๊บแล้วก็ขัดตาขัดใจอะไรอย่างเงี้ย คือไพ่ใบแรกก็คือแบบไม่โอเคแล้วไง คือเจอกันก็เออไม่ผ่านแล้วอะไรเงี้ย ก็เลยมองว่ามันเป็นภาวะช่วงแบบทำอะไรก็ไม่ราบรื่นอ่ะ ขัดแย้งอะนะคะ มองว่าอย่างนั้น แล้วก็มาได้ไพ่ หกเหรียญ ห้าคทาหกเหรียญ อาจจะ คุณอาจจะไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงินมากนะ ตอนนี้น่ะ ก็คือหมายถึงว่า ยังไงก็ยังมีคนช่วยเหลือเกื้อกูลคุณอยู่นะคะ มีคนมาแบ่งปันช่วยเหลือคุณอยู่ มันก็ไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้นถึงการงาน จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ และก็มันมีไพ่สี่ดาบ เอ้ยไม่ใช่ขอโทษค่ะ ห้าดาบ ห้าดาบเหมือน คนที่ช่วยคุณเนี่ย บอกว่าจะช่วยคุณเนี่ย นะ เออ เดี๋ยวฉันจะช่วยเธอ ช่วยเหลือเธอ แต่ว่าสุดท้าย ทิ้งไป นะ คือสุดท้ายทิ้งไปอ่ะ ทิ้ง ปัญหา ไว้ให้เราแก้อีกต่างหาก ตอนแรกบอกว่าเข้ามา ตอนแรกบอกว่าเข้ามาใช่ไหม จะช่วยเหลือ เดี๋ยวฉันจะช่วยเธอเรื่องเงินเรื่องงานเองไม่มีปัญหา แต่พอมากลางๆเดือนไปปลายเดือน อ้าว เดินหันหลังให้เราซะงั้น คือไม่เลือกเราดันไปช่วยคนอื่น แล้วก็ไปกับคนอื่น ทิ้งให้เราต้องมาแบกรับภาระอยู่คนเดียวนะคะ แล้วก็ปลายเดือนมองว่าคุณอาจจะมีคู่แข่งเยอะอะ มองว่าคู่แข่งดีกว่านะ คือเอาภาพโดยรวมเนี่ยน่าจะมีคู่แข่งเยอะ คือคุณไปสมัครงานไว้แล้วอะ เหมือนจะได้ แต่ก็ไม่ได้ เพราะว่ามันมีคู่แข่ง มีคนที่ อ่า เขาเหนือกว่าคุณอะ เขาอาจจะมีจุดเด่นกว่าคุณนะคะ มันก็เลยให้กลายเป็นให้เราเนี่ย อยู่ไปในหนึ่ง หนึ่งในนั้นสำหรับตัวเลือกของเขาอ่ะ เขาก็เลยกำลังเลือกอยู่ว่าเขาจะเลือกคุณหรือเปล่า นะคะ แนนมองว่าเดือนนี้ ของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ ไม่ดีเท่าไหร่นะ ท้องฟ้ายังไม่เปิดให้คุณเลยอ่ะ ท้องฟ้ายังไม่เปิดให้คุณเลยอ่ะ มันอาจจะเป็นเพราะเรายังพยายามไม่มากพอหรือเปล่านะคะ เราก็ต้องพยายาม พรีเซนต์ตัวเองให้มันโดดเด่นกว่าทุกคนนะคะ แล้วก็คนที่บอกว่าจะช่วยก็ไม่ช่วย ทิ้งหนีไป มองว่ามันน่าจะมีหลายคนอ่ะ คุณมีคู่แข่งเยอะเนี่ยก็คู่แข่ง มองว่าคุณอาจจะมีคู่แข่งเยอะเข้ามาเยอะ มันทำให้เขาก็กำลังเลือกกำลังตัดสินอยู่นะ แต่ต้องรอดูเดือนหน้านะคะ เขาอาจจะเลือกคุณก็ได้นะ ชาวอาทิตย์นะ เขาอาจจะเลือกคุณก็ได้ นะคะ โอเค สำหรับผู้ที่ มีงานอยู่แล้วนะ มีงานอยู่แล้วเป็นยังไงบ้าง The Lover Ace of Cups สิบดาบ ไพ่ฤาษีนะ The Hermit โอเค สำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะ สำหรับผู้ที่มีงานแล้วนะ แถวล่างนี้นะคะ สำหรับผู้ที่มีงานประจำอยู่แล้วนะคะ ต้นเดือนดีค่ะ ไม่มีปัญหาอะไรดีมาก The Lover Ace of Cups มีคนเข้ามาช่วย ยื่นมือเข้ามาช่วยคุณนะ อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานหรือว่าแฟนคุณ partner ของคุณนะ เข้ามาช่วยเหลือเกี่ยวกับไอเดียต่างๆ การยื่นข้อเสนอ เออเราทำอันนี้ดีไหม เข้ามาช่วยเรื่องการเงิน support นะคะ เราแต่ว่าปลายเดือนนี่มองว่า เหมือน อาจจะเป็นเพราะว่าคุณทำงานเยอะหรือเปล่าไม่รู้อะนะคะ อาจจะเป็นภาวะการทำงานเยอะเหนื่อยจากต้นเดือนนะคะ ก็เลยอาจจะมองว่าไปปลายเดือนเนี่ยพลังอาจจะหมดอะไม่ถึงกับว่า เอ่อ ไม่ถึงกับว่าแบบเลวร้ายสักทีเดียวนะคะ คือมันเป็นไพ่สิบดาบก็จริง แต่ว่ามันมีไพ่เดอะไพ่ฤาษีเกิดขึ้นนะคะ มองว่ามันอาจจะเป็นภาวะช่วงปลายปลายเดือนเนี้ยนะคะ อาจจะหยุดนิ่งนิดนึง เขาอาจจะอยากบอกให้คุณพักนะคะ คือตอนต้นเดือนเนี่ยอาจจะมีงานเข้ามาเยอะ มีคนมาช่วยมาเสนองานเยอะ ทำให้คุณทำงานหนัก พอหนักแล้วปลายปลายเดือนเนี่ยรู้สึกจะเหนื่อย เหนื่อยกับงาน อยากพักผ่อนนะ ก็ได้เดอไพ่ฤาษีเกิดขึ้น มองว่าคงอยากจะอยู่เฉยๆอ่ะ คือตอนนี้น่ะคุณแบบต้นเดือนฉันเหนื่อยแล้วอ่ะ ขอปลายเดือนพักหน่อยนะคะ มองว่าปลายเดือนน่ะอยากพัก อยากพักผ่อน เพื่อจะเริ่มหาไอไอเดียใหม่ๆสำหรับเดือนหน้านะคะ มองว่าแบบนั้น ส่วนภาพโดยรวมแล้วเนี่ย ก็ไม่ไม่ถึงกับว่ามีปัญหานะ น่าจะเหนื่อยมากกว่า พักผ่อนไม่เพียงพอ ประมาณนี้มากกว่านะคะ เพราะว่ามันมีไพ่ The Hermit สุดท้ายแล้วอ่ะ การอยู่กับตัวเอง การคิด การมองหาไอเดียใหม่ๆสำหรับเดือนหน้า มันมีเข้ามานะ ภาพรวมดีมากค่ะ ไม่มีปัญหาอะไรนะ โอเค หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ มันอาจจะตรงกับคุณหรือไม่ตรงกับคุณ เพราะว่ามันเป็นการดูผ้าอ่าดูไพ่โดยรวมนะคะ ก็อยากให้ทุกคนใช้วิจารณญาณในการชมคลิปนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ